และนี่ก็คือช่องผมเองนะ Watakarn ช่องของผมจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ LOL ซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าผมชอบเล่นมาก แล้วก็มีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ หลายๆ คนเนี่ยก็คงไม่มีใครไม่ติดตามการรวมเซิร์ฟของ LOL หรอกเนาะหรือที่เราเรียกกันว่าการรวมเซิร์ฟ SEA นั่นเอง และในวันนี้นะวันที่ 9 เลยก็มีการรวมเซิร์ฟแล้วก็เปิดให้เล่นเกมเป็นที่เรียบร้อย ถึงแม้ว่าในเพจเนี่ยจะบอกว่าวันที่ 9 ตอน 11โมงครึ่งก็ตาม แต่เราก็จะได้เล่นจริงๆ ประมาณบ่าย3เนาะแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟ SEA กันนะครับหลังจากที่เล่นมาประมาณ 6-7 ตาเนาะผมจะมาสรุปในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงแบบสำคัญสำคัญเท่านั้น เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไม่พูดถึงกันมาก แล้วก็จะมาบอกความรู้สึกส่วนตัวด้วยว่าโดยรวมเนี่ยชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงนะครับ เอาละครับอย่างแรกที่ผมจะมาพูดถึงนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนรอคอยใน patch นี้เลยก็คือ หาห้องเป็นยังไงบ้างไวขึ้นไหมก็ต้องตอบตามตรงนะว่าหาห้องไวขึ้นมากๆโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยไม่เกิน2นาทีในแบบ Quick Play นะผมกดมาประมาณ6ตาไวสุดคือ3วิอันนี้คือตอนเย็นๆนะโอ้โหนี่เป็นไปได้ยังไงเนี่ย3วิกดหาห้องเจอเลยแต่ในตอนที่เซิร์ฟเพิ่งเปิดเนี่ยอาจจะต้องรอประมาณ1นาทีบ้าง2นาทีบ้างนะอันนี้ก็เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาด้วยแหละแล้วก็มีคนทำงานกันเนาะวันนี้สรุปในเรื่องการหาห้องเนี่ยเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดแน่นอนขนาดวันนี้เป็นวันทำงานนะถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยโหผมบอกเลยว่าน่าจะต้องไวกว่านี้มากๆแต่ในส่วนของ rank เนี่ยผมยังไม่กดนะเพราะว่าผมว่าตอนแรกๆอ่ะคนอาจจะลองแบบ Quick Play ไปก่อนนะมาดูว่าเกมมันเป็นยังไงผมลองกดหา rank และประมาณ 3-4 นาทีเนี่ยก็ยังไม่เจอก็เลยมากด Quick Play แทนถ้าใครรู้นะว่ากดหา rank เฉลี่ยประมาณกี่นาทีก็ลองคอมเมนต์ใต้ด้านล่างมาเลย ส่วนต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง ping กันว่ามันจะ ping มากไหมหลังจากที่รวมเซิร์ฟกันแล้วอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามัน ping ขึ้นนะแต่มันน้อยมากแทบจะไม่มีความรู้สึกตอนที่ยังไม่รวมเซิร์ฟเนี่ย ping ผมจะอยู่ราวๆ 35-50 เนาะแต่หลังจากรวมเซิร์ฟแล้วจะอยู่ประมาณ 60 ซึ่งสำหรับผมมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะจริงๆอันนี้มันขึ้นอยู่กับเน็ตแต่ละคนด้วยแหละอันนี้ผมแค่มาพูดถึงในส่วนของเน็ตของผมนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากประมาณ 60 ถือว่าเล่นได้อยู่ไม่ ping มากเท่าไหร่ โอเค ต่อมาเราจะมาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงในห้องกันบ้างว่าตอนเล่นเนี่ยรู้สึกเหมือนเล่นแบบเซิร์ฟไทยไหมในส่วนตัวของผมนะเวลาที่เล่นน่ะผมแอบรู้สึกว่าคนไหนคนไทยหรือก็ไม่ใช่อันนี้ไม่สามารถแยกออกได้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ภาษาอังกฤษพิมพ์กันทั้งหมดนะดังนั้นความรู้สึกตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันก็คล้ายๆเหมือนอยู่ใน rank เวียดนามนั่นแหละส่วนสไตล์การเดินเกมอะไรต่างๆอ่ะผมมองว่าผมพออ่านออกนะก็คือมันไม่ได้แปลกอะไรบ้างสำหรับคนไทยผมว่าตรงนี้เนี่ยไม่น่ามีปัญหาแน่นอนนะตอนที่ผมเล่นมาประมาณ 6-7 ตาเนี่ยสิ่งที่แปลกที่สุดที่เจอก็คือไซออน sup แต่เอา smite มาแล้วก็ไปบุกป่าฝั่งตรงข้ามอะไรประมาณนั้นนะซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเราก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละมันคงไม่ใช่สิ่งที่มันผิดแปลกอะไรเท่าไหร่นะทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในเกมหลักๆบ้างว่ามีความคิดเห็นยังไง อย่างแรกในเรื่องของ map และรูปของ spell ที่เปลี่ยนไปนะ ในส่วนของ map เนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันจะครึ้มไปหน่อยมวนตานิดนึงนะ เวลา map เปลี่ยนตามสภาพอากาศของมังกรเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ชัดไม่เท่ากับ map ที่แล้วเท่าไหร่นะ แต่ก็เข้าใจแหละว่าอันเนี้ยมันเป็นธีมของน็อกซัสธีมมันก็เลยเป็นแบบแดงๆม่วงๆครึ้มๆ ในส่วนของป้อมเนี่ยผมชอบนะ มันเป็นแบบปืนใหญ่อะเท่ดี ผมชอบอะไรที่มันแบบไม่ทันสมัยแบบยุคเก่าๆ มันดูเท่กว่าแบบพวกไฮโซนะสำหรับผม และอีกอย่างหนึ่งในรูปของ spell ที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันกลับทำให้ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ LOL ในยุคก่อน ซึ่งผมชอบนะ ผมชอบสไตล์ยุค LOL แบบสมัยก่อนอะเช่นเวลาที่เรารวยๆ แล้วมันมีกรอบแชมเปี้ยนที่มันมีเหรียญนะ <laughs> ยิ่งเหรียญเยอะๆตรงหัวเนี่ยโคตรเท่เลย ถ้าใครทันนะ ในตัว gameplay ที่เพิ่มเข้ามาเลยนะครับ หลักๆก็จะมีดอกไม้ มีสัตว์ประหลาดกลางน้ำ ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร แต่มันน่าจะชื่อประมาณอัตคารนะ แล้วก็รองเท้า ซึ่งมันจะสามารถอัปเกรดได้ ซึ่งตรงนี้แหละผมคิดว่าโคตรสุดยอดเลย อ่ะ เรามาพูดถึงในทีละตัวกัน ในเรื่องของดอกไม้เนี่ยจะมีให้เราเก็บอยู่ใน map เนี่ยแหละ ซึ่งยิ่งถ้าทีมเราเก็บดอกไม้ได้มากเท่าไหร่ ทีมเราก็จะได้ในส่วนของเลเวลและพลังแบบ Adaptive เพิ่มเติมนั่นเอง โดยนับแบบทั้งทีมนะ ไม่ใช่แต่ละคน เช่นถ้าเราเก็บได้ 1 เพื่อนเก็บได้ 1 แสดงว่าทีมเราเนี่ยเก็บมาได้ 2 ดอกแล้ว ในส่วนของสัตว์ประหลาดอัตคาเนี่ยจะเกิดขึ้นในตอนนาทีที่ 20 ซึ่งโหดแล้วก็ตีแรงมาก เป็นรองแค่บารอนนั่นแหละ ไอตัวนี้เนี่ยสำคัญสุดๆเลย เพราะว่าถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ยทีมเราจะได้ดอกไม้มาเยอะมากเลยนะครับ รวมถึง buff สุดโหดของมันก็คือ buff ที่เราได้จาก monster ในตำนานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น buff มังกร บอยกัฟบารอน แล้วก็เอลเดอร์ คือถ้าเรามี buff อะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ย buff นั้นมันจะเพิ่มขึ้น 25% ถือว่าโคตรเยอะเลย อันเนี้ยว้าวมากๆนะครับ อย่าลืมรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะฆ่ามันด้วยล่ะ ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการอัปเกรดรองเท้าเนาะ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมาก คือทีมเนี่ยจะต้องแย่งกันทำภารกิจนะ เพื่อที่จะได้อัปเกรดรองเท้าได้ ถ้าพูดง่ายๆนะ มันจะคล้ายๆมังกรเนี่ยแหละ ทีมไหนเอามังกรได้ครบ 4 ตัวก่อน ทีมนั้นก็จะได้ buff แต่อันนี้นะก็คือใครทำภารกิจ 3 อันเนี้ยได้ครบก่อนหรือว่ามากกว่า ทีมนั้นก็จะสามารถอัปเกรดรองเท้าได้นั่นเอง 3 ภารกิจที่พูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือการ First Blood อย่างที่ 2 ก็คือ First Turret ก็คือทำลายป้อมแรกนั่นแหละ อย่างที่ 3 ก็คือการสังหาร monster ในตำนานนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นวอยกัปไอวอยกัปเนี่ยต้องตีให้ครบ 3 ตัวนะ ถึงนับเป็น 1 ต่อมาก็จะเป็นพวกมังกร บารอน หรือว่าสัตว์ประหลาดกลางน้ำอัตคารนั่นแหละทำให้ในช่วงแรกๆเนี่ยทีมต้องช่วยกันทำภารกิจ 3 อันนี้เนาะ ก็คือถ้าใครทำได้ก่อน 3 อัน หรือว่า 2 อันก็ได้นะ แต่ขอให้มันมากกว่าครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถอัพรองเท้าได้ ในส่วนของการอัพรองเท้าเนี่ยก็จะอัพในฐานแบบปกติเลย ส่วนรองเท้าแต่ละรองเท้าเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติต่างกันหลังจากที่อัพแล้ว ตรงนี้ก็ลองไปตามกันดูนะว่าแต่ละรองเท้าเนี่ยพออัพเกรดแล้วมันแตกต่างอะไรกันยังไงอันไหนดีกว่า อันนี้ผมอาจจะไม่ลงลึกในเรื่องนี้เนาะ ในส่วนทั้งหมดที่ผมกล่าวมาเนี่ยไม่ได้อวยนะ แต่จะบอกว่ามันโคตรดีเลยนะ เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยมันจะทำให้เกมไม่น่าเบื่อ มันจะมีการเดินเกมมากขึ้น การแย่ง buff แย่ง monster กันมากขึ้น รวมถึงดอกไม้ที่เกิดขึ้นกลางทาง อันนี้ก็ด้วยเช่นกัน และจะทำให้เกมเนี่ยไม่ยืดเยื้อขึ้นด้วย ที่สำคัญที่สุดนะก็คือการแย่งกันทำภารกิจช่วงต้นเกมเนี่ยแหละ มันจะทำให้เกมน่าตื่นเต้นมากขึ้นนะ ไม่ใช่ฟาร์มอย่างเดียว ในส่วนของ buff ดอกไม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทีมไหนเก็บได้เยอะนะ damage มันจะแรงแบบปังๆแน่นอน มันจะมีให้เห็นใน patch นี้แน่นอน เอาละครับ และนี่ก็คือการรีวิว LOL ในเซิร์ฟ SEA นะ ซึ่งสิ่งที่ผมเอามาเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญสำคัญนะ ไม่เอาข้อมูลยิบย่อย ในส่วนความคิดเห็นของผมนะ ที่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ยังไงใครชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไง ก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ